สวัสดีค่ะมาพบมาพ้อกับมลทกาญในช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้แอดกับ พามาดอนปู่ตานะคะ ค่ะตอนในมื้อนี้ก็กำลังคึกคืนนะคะ ชาวบ้านเพิ่นก็ ซอยกันนะคะตัด ต้นไม้น้อยๆออกนะคะให้บริเวณมันกว้างขึ้นนะคะ ก็มา ซอยกันทำความสะอาดนะคะ มื้อนี้ก็มี ปู่ช่องตามเรารวยเพิ่นก็ได้ พาทีมงานของเพิ่นมาร่ำถวายปู่นะคะ งวดที่ผ่านมาปู่เพิ่น ก็เห็นห้าเจ็ดนะคะท่านผู้ชม ในมื้อนี้เพิ่นเลยพาทีมงานของเพิ่นมาร่ำถวายปู่ค่ะ ค่ะมาเบิ่งบรรยากาศในงานไปพร้อมๆกันนะคะท่านผู้ชม
จังหวะพ่อฟัง ส่งบ่ส่งเพิ่นกำลังส่ง
ขอบคุณเออขอบคุณ จ้าเฮ็ดมา เฮ็ดมาพอได้กินลูกหลานเราก็เดี๋ยวมาถวายปู่ก่อนเดี๋ยวก่อนจะกินที่หลังกินก่อน หลายอย่างมา ขนมจีน เข้ามาสองถ้วย เพิ่นบอกแต่อยู่ในรถ
ขอบคุณมาถวายปู่ ขนมจีนนะครับขอบคุณ
ขนมจีน
เว้าข้าวปุ้นเว้าขนมจีนเพิ่นบ่รู้จัก
บ่รู้จักขนมจีนเรารู้จักแต่ข้าวปุ้นปูก็ได้ ว่าปูเพิ่นก็ ประมาณว่า
สมัยก่อนเพิ่นเป็นข้าวปุ้นเด้อพี่น้องข้าวปุ้นข้าวปุ้นก็คือขนมจีนนะครับ
อันปู่ปู่เพิ่นบอกว่าคันลูกหลานผู้ใดสิเอาเทียนมาถวายเพิ่นมาจุดบานบานนี้ให้เอาเทียนขาวเด้อต่อไปนี่ ให้เอาเทียนขาวมาจุดให้เพิ่นนำเด้อต่อไปแต่ว่ามื้อนี้บ่เป็นหยัง
ปู่บอกว่าถ้าผู้ใดจะมา
จ้าจ้า
แล้วก็บ่เป็นหยังเพิ่นว่า
ถวายขอพรใส่เทียนขาวอย่างเดียว
เออมื้อวันพุธเพิ่นทำพิธีก็
บ่ให้มีเทียนขาวเทียนแดง
บอกลูกบอกหลานบอกสายบุญนั่นนะเออผู้ใดเอาธูปเทียนมาเอาเทียนขาวมานำเด้อ
เทียน
จ้า
เพิ่นแน่เทียนขาว
ค่ะ เพิ่นให้เอาเทียนขาวนะคะมา
ค่ะท่านผู้ชมปู่ ปู่บอกว่าให้จุดเทียนขาวนะคะ ต่อจากนี้ไปให้จุดเทียนขาว หรือว่าท่านผู้ชมท่านไหนที่จะมาร่วมงานในวันที่ยี่สิบสามนะคะ ถ้าจะนำเทียนมาจุดถวายปู่ก็เป็นเทียนขาวนะคะ ค่ะนี่นะคะเป็นต้นไม้เป็นจุดที่ ปู่ร่างทรงต้นโพธิ์ทองนะคะ หรือว่าช่องตามรอยรวยที่เพิ่นเห็นงวดที่ผ่านมาที่เพิ่นเห็นห้าเจ็ดนะคะท่านผู้ชม ส่วนงวดนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เพิ่นส่องให้เพิ่น เบิ่งก่อนเสร็จก่อนเดี๋ยวแอดจะถามนะคะว่างวดนี้เพิ่นจะเห็น เลขตัวใดนะคะ
ถามนะจ้าปู่ อ่า
ว่าจังได
มองที่ปู่เห็น อยู่ตรงใดค่ะ
อืม เห็นเห็นเมื่อใดเมื่อนั้นบ่
จ้าจ้ามืด
เมื่อเมื่อนั้นเห็นอยู่นี่ เมื่อนั้นเห็นอยู่นี่เห็นเห็นห้าเจ็ด
เห็นเห็นเป็นจังไดจ้า
เห็นห้าเจ็ดอันเพิ่นเพิ่นบอกว่ายามกลางคืนเพิ่นไปเข้าฝันว่าปู่ให้แล้วเด้อ ก็ได้ว่าให้ตัวใดน้อ
จ้า
เอาก็อยู่เทิงหัวนั่นนี่ก็ได้มาแคปหน้าจอขยายเบิ่งเป็นห้าเจ็ด
อ๋อ
เอ้งวดบางหันเด้
ค่ะค่ะ
แต่งวดนี้มานี่
งวด
เห็นเห็นเลขหนึ่ง
เห็นแล้วแม่นบ่ค่ะ
แม่นเห็นเลขหนึ่ง
บอกแห้งๆแน่
มั่นใจ
เห็นมื้อ
พอ
มัน
นี้บ่
ผ้าเรารวย
แม่น มั่นใจว่าหนึ่งนี่หนึ่งนี่มาล่างล้านเปอร์เซ็นต์
ตามเรารวย
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
อืม
หนึ่งมาลางล้านเปอร์เซ็นต์
แม่นมาล่างล้านเปอร์เซ็นต์
หนึ่งมาลางล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
ตามตาม ตามที่
เห็นแต่หนึ่งบ่จ้าปู่
ตามที่ซื้อได้
เห็นหยังอีกบ่ค่ะ
เห็น เห็นหนึ่งแต่ว่าอ่าเห็นอยู่นี่บางอันเห็นเป็นเก้าห้า
เห็นเป็นเก้าห้า
แม่นเห็นเป็นเก้าห้าเออเห็นเห็นเห็นเป็นเก้าห้าเด้อเออ
ค่ะ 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 ปู่เห็นเก้าห้าอยู่ตรงนี้นะคะตรงต้นไม้แม่นบ่ค่ะ
แม่น เออ แม่นอยู่ต้นไม้นี่แหละเห็นเป็นเก้าห้า
ค่ะ งวดก่อนนี่เห็นห้าเจ็ดแม่นบ่ค่ะ
งวดก่อนเห็นห้าเจ็ด
อ๋อค่ะ
แต่ว่าเขามาที่แรกนั่น คือสัมผัสกับเพิ่นได้เห็นเป็นเป็นเลขหนึ่ง
ค่ะ
เห็นเห็นเป็นเลขหนึ่งแต่ว่า ไอ้งวดนี้นี่ก็เขามาบางบางหันเห็นเป็นเป็นเก้าห้า
นี่มันสิเข้าค่ายว่าผมนี่ก็แป๊กตัวนี้แนวนี่
อ๋อค่ะค่ะ
มันสิเข้าค่ายผมนี่ก็แป๊กตัวนี้
ค่ะ <laughs>
ค่ายเดียวกันต้น
จ้าปู่เห็นเก้าห้านะคะท่านผู้ชม
อืม
เก้าห้านะคะอยู่ ตรงต้นไม้นี้นะคะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายช่อง YouTube ตามแล้วรวย Channel เนาะครับตามแล้วรวย Channel เออเอาเบิ่งเอาเลยพี่น้องเด้อเออแอดเขียนอยู่นี่คันแม่นให้แอด
เราเว้าดีเว้ยเนาะอะ
เบิ่งนี่มันสิเป็นสิเป็นเก้าห้าเลยพี่น้องเด้อบางคนอาจสิเห็นเป็นห้าห้าแต่ว่าสำหรับแอดเดียวนี่เลขห้าเลขห้ามันต้องหางไปกว่านั้นแต่ว่าตามสัมผัสของแอดนี่คือเก้าห้าเออใกล้ฮอดมื้อแอดก็สิฟันธงให้อีกเทื่อนึงแล้วอีกกับคืนนี้หาปู่เพิ่นไปอ่านิมิตเนาะหาเพิ่นไปเข้านิมิตฝันแอดก็สิได้อ่าลงให้กับ เอฟ ซี ให้กับสายบุญให้กับพี่กับน้องได้เบิ่งอีกเทื่อนึง
ห้าห้า
ว่าว่าสิเป็นจังไดเออบางคนเพิ่นก็เห็นเป็นหน้าหาเนาะ
ห้าห้า
ค่ะ
แต่ว่าตามปู่เพิ่นมากระซิบนี่เพิ่นว่าเก้าเด้อเออตามปู่เพิ่นมากระซิบเพิ่นว่าเก้าเป็นเก้าห้าเด้อพี่น้องเด้อ
เก้าห้า
เออ
เก้า
นะครับเนาะ
เป็นเก้าห้าเออเป็นเก้าห้าแต่ว่าส่วนแอดที่มาเห็นที่แรกนั่นเออแอดเห็นเป็นอ่าเลขหนึ่งนั่นก็สิเป็นลางแอดฟันธงให้ได้เลยว่าลางมาล้านเปอร์เซ็นต์ขึ้นหนึ่ง
ห้า อ๋อ
ลางนี่หนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์สิเป็นตัวอื่นไปบ่ได้เนาะตามที่แอดสัมผัสได้เออ
มา
เอาตามที่แอดสัมผัสได้มาลางหนึ่งนี่มาลางล้านเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเนาะเออก็เลยอ่าป้าลูกป้าหลานมาล่ำถวายฮะโอ้เออเอาตอนนี้แอดก็ก็ซื้อกับปู่เพิ่นปู่เพิ่นก็มาบอกหึก็เป็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อแอดก็มีสัมผัสอยู่จุดนี้แต่ว่าแอดก็เห็นแล้วตอนนี้เป็นตัวเลขเพิ่นเฮ็ดให้ขึ้นมาเออแต่ว่าคนอื่นอาจสิบ่สามารถมองเห็นคือแอดได้เนาะแต่ว่าปู่ชีปะขาวปู่ทองมาเพิ่นว่าอย่าฟ้าวปากเอาไว้ซะก่อนเพราะว่าวันที่ยี่สิบสามเพิ่นสิมานี่อยู่แต่ว่าแอดก็ก็มองมองเห็นแล้วล่ะเออเห็นแล้วแต่ว่าเห็นเป็นสองตัวเด้อพี่น้องเด้อเห็นเป็นสองตัวเออที่ปู่เพิ่นมาให้เห็นนั่นเห็นเป็นสองตัวคันแม่นในแอดการันตีในครั้งนี้สิคือกันกับห้าเจ็ดบางหันน่ะพี่น้องแอดก็มั่นใจคือเก่างวดนี้มั่นใจโอ้มั่นใจเกินล้านพุ่นน่ะพี่น้องมั่นใจเกินล้านเพราะว่าตัวเลขมันลอยขึ้นมาเลยเออตัวเลขลอยขึ้นมาเลยพี่น้องเด้อตัวเลขลอยขึ้นมาเออโอ้ก็ก็รู้สึกว่าดีอกดีใจเด้อพี่น้องดีอกดีใจที่อ่าปู่ชีปะขาวปู่ทองมาเพิ่นเฮ็ดให้เห็นเนาะเออเพิ่นเฮ็ดให้เห็นลอยขึ้นมาเอาเออบ่รู้ว่าพี่น้องสิเห็นคือแอดบ่เออก็ก็พิจารณาเอาแคปหน้าจอขยายเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าแอดก็เห็นนั่นล่ะบางอันแต่ว่าเพิ่นมาอย่าฟ้าวปากอย่าฟ้าวเว้าเพิ่นว่าเออแอดก็ขอปิดไว้ซะก่อนเนาะเออให้ปู่เพิ่นอนุญาตแอดก็จังสิสิอ่าเว้าให้กับ เอฟ ซี กับพี่กับน้องทุกคนได้รับรู้รับทราบนำกันเนาะ โอ้เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเออแคปหน้าจอขยายเบิ่งเอาเนาะ อืม เอาเพิ่นก็มาซื้อกับอ่าแอด
ค่ะ นี่ก็เป็นต้นไม้ที่ปู่ร่างทรงต้นโพธิ์ทอง หรือว่าช่องตามแล้วรวยนะคะ เพิ่นเห็นตัวเลขในมื้อนี้ก็คือเก้าห้านะคะ แล้วก็มีช่วงที่เรา ได้ คือเสียงปู่กระซิบบอกเพิ่นนะคะ เห็นตัวเลขสองตัวลอยขึ้นมานะคะ แต่ว่าสองตัวเลขนี้เพิ่นยังบ่เว้านะคะท่านผู้ชม เพิ่นยังบ่เว้าออกมาเพราะว่าเพิ่นว่าปู่บ่ทันให้เว้านะคะ ให้เพิ่นซี้บอกเทื่อนึงนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวค่อยให้ปูปูจ้าขออนุญาตนะจ้าชี้ให้เบิ่งแหน่ค่ะเห็นอยู่หม่องใด
ฮะ
เห็นอยู่หม่องใดชี้ให้เบิ่งแหน่
ตัวเลข
อัน อันนี้นี่ เห็นเป็นเก้าเห็นเป็นห้าแต่ว่าตัวใหญ่แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ปักใจ แต่ว่าตัวลอยขึ้นมาบางอันเพิ่นลอยขึ้นมาลอยขึ้นมาจังซี่มันเป็นเลขสองตัว แต่ว่าเป็นเลขสองตัวเพิ่นว่าอย่าฟ้าวปาก
ค่ะ ค่ะ
เออก็แสดงว่าเพิ่นบ่ทันได้เว้า
จ้า
จ้า
เออแต่ว่าเพิ่นบ่แน่เพิ่นอาจสิไปบอกในนิมิตอีกมื้อแลงก็ได้
เออเห็นแล้วเห็นแล้วชัดแล้ววันนี้
เออ เออ อืมเอาเบิ่งเอาเด้อ
คือความปูว่าอีหลี
เออ
แต่ตรงนี้นี่สิชัดแล้วเนาะ
แม่นแม่นอืม
จ้า
แต่ว่า
เลขห้านี่
นี่เด้อพี่น้องนี่เก้านี่คือเก้านี่คือห้าเออแต่ว่าบ่รู้ว่าสิแม่นบ่
จ้า จ้า
เออให้พี่น้องแคปหน้าจอพิจารณาเบิ่งเอาเด้อ
ค่ะ
เอออันนี้คือเพียงแนวทางเนาะ
ค่ะค่ะแนวทางปูเพิ่น
ส่วนส่วนแอดเห็นบางหันนี่สิลอยขึ้นมาสองตัวนั้น อ่าปู่ต้องมาว่าอย่าฟ้าวปากอย่าฟ้าวเว้า
ค่ะ
แสดงว่าเพิ่นสิให้แท้แน่นอนนะพี่น้อง
จ้า
เออเพราะว่าแอดกับพาพี่พาน้องพาลูกพาหลานมาตามสัจจาวาจาตามสัญญาแล้วล่ะ
ค่ะ
อืมโอ้จะแม่นงามครับ
จ้าจ้า
อืม
เลขห้างามอยู่
อืมงามงาม
นี่นี่เนาะค่ะเนาะ
อืม
นี่เห็นแล้วคือ
เก้า
เก้าห้าห้าเก้าค่ะ
เก้าห้า ค่ะ นี่ก็คือปูตามแล้วรวยเพิ่นสัมผัสได้นะคะ เพิ่นสัมผัสได้สัมผัสเห็นว่ามีลอยมาจากนี่แหละค่ะต้นไม้เอา เบิ่งซ่องไปน้ำกันแล้วค่ะท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ค่ะนี่ก็เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะท่านผู้ชม ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เอา ตรงนี้บานนี้คือเป็นหนึ่งสี่บานนี้
อ่ะ
เบิ่งด้วยดิแม่นละ
อืม อ่าต่างคนต่างเห็นต่างคนต่างเห็นนะคะ
แต่ตอน ตอนเรามาที่แรกเราว่ามีหนึ่งแน่นอนลาง
อืมล้านเปอร์เซ็นต์คนนี้
จ้ะหนึ่งแน่นอน ลางล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่บัดนี้แอดมาเบิ่งคักๆแล้วนะคะ ตรงนี้แอดเห็นเป็นหนึ่งสี่นะคะท่านผู้ชม อยู่ใกล้ๆกับเก้าห้าค่ะ อันนี้เขาก็รอฟังอีกแค่นึงนะคะ อันนี้ตา วันที่ยี่สิบสามรอฟังอีกแค่นึงค่ะ แต่ว่าที่แน่ๆเมื่อนี้ ปูตามแล้วรวยนะคะ ปูร่างทรงต้นโพธิ์ทองเพิ่นก็บอกว่าเห็นเก้าห้านะคะ
มื้อหน้าคือสิแม่นได้กว่านี้ล่ะติถ้ามามื้อวันที่ยี่สิบ
ค่ะท่านผู้ชมแอดมาเห็นตัวเลข บังเอิญแอดหันกล้องมาเห็นตัวเลขอยู่ต้นไม้ใหญ่นะคะ นั่นนะคะ แอดเห็นเป็นห้าสามนะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะแต่ว่าตอนนี้เป็นตัวเลขที่ชัดมากนะคะที่แอดเห็น คือห้าสามนะคะ
ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขที่เห็น ที่ต้นไม้ดอนปู่ตานะคะ ก็ให้ท่านผู้ชม ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ แอดก็นำมาเสนอท่านผู้ชม ถ้าชอบก็ เก็บไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้ค่ะ ค่ะแอดก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ